เรียบร้อย มาแล้วครับ กินคามือเลยครับ มาครับ ลงตัวนี้กินตัวนี้ครับ มาแล้วครับ อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว อยู่แล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว อยู่แล้ว อยู่แล้ว อ้าว ครับ มื้อนี้ หมายครับ ช่วงเย็นๆ บ่รู้ว่าน้ำยังสิไหลบ่ บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ ลองมาเบิ่งครับ หมายกลางป่าครับ ฝายน้อยๆ ดอก มาทุกปี แต่บ่ฮู้ว่าสิยังมีน้ำไหลบ่ ลองมาลองเบิ่งครับ ถ้ามีโต นี่มันเข้ามาเล่นเบิดแล้วบ่จัก ลองครับผม ครับ โอ้ย ข้าวตะวันซ้อนครับ งาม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  ข้าวนาเพิ่นไหม น้ำไหลอยู่ครับ ได้ยินเสียงน้ำอยู่ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง สิหมานบ่ สิหมานบ่ ได้ยินเสียงอยู่ครับ มีคนบ่ น้ำสองพักกันบ่ สองพักสามพักกันบ่ <laughs> น้ำน่าจะอ่อนแล้วนะครับ ไหลอยู่แต่ว่าน้ำอ่อนแล้ว เอ้า หมุนบาดนี้ หาเห็ดบาดนี้ <laughs> โอ้ โอ้ เห็ดออกด้วยนี่ ฮอยเขาเจ้าเคลียร์ไหม ฮอยเพิ่นเคลียร์ใบไม้ไหมครับ เห็ดออกแท้ โอ้ นี่แหละครับ น้ำไหลบ่แฮงปานใด คลองน้อยๆ เลยครับ ลองเบิ่ง ถ้ามีปลาลงขึ้นมา โอ้ มีเถียงพร้อมตัวนี้ มาปีนี้มีฮอดหม่องอยู่บัดนี้ เจ้าของนาเพิ่นเฮ็ดไว้ถ่าบ่อน โอ้ สะพานสิขาดแล้วตัวนี้ ลองครับ ลองเบิ่ง โอ้ ต้น หนึ่ง สอง สาม สามพัก
ใส่ที่
หยอดทึ่งนี่ก่อนนะเบิ่งเดี๋ยว หยอดทึ่งมึงก่อนครับ ปลาขึ้นบ่ได้ครับ ลองเบิ่งลองเบิ่ง ตามีปลาค้างอยู่นี่ เอ้ย เหยื่อ Yaytong ครับผม เบิ่งลองเบิ่ง ตึกตึกตักตักบ่ หัดคำมาเนี่ยเป็นหวัด คือยังฝนสิตกเด้ โอ้ต้นไม้ลม เอ๊ะ มาต่อตะลิต้นเด้ นะครับเอาแล้วเอาแล้ว ลองเบิ่งครับลองเบิ่งโอ้ย อ๋อเอาลูกมันก่อนเอาลูกมันก่อนนั่น นั่นครับ บ่อยู่ <laughs> บ่แม่นเพิ่นเอาหมดแล้วบ่น้อ จงแต่ลูกมันให้บ่ อู้มันกินเลิกแท้ เด่น ของในเด่น ครับเอาเลยครับเอาเลยครับ เอาแล้วนั่นอุ้ยมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยปลาข้างก็เอา ปลาข้างเอาครับ มาประทัดโอ้เอากินเลยครับโอ้ยไม่บ่อยู่บ่อยู่ บ่อยู่ครับบ่อยู่บ่อยู่ โอ้ เอาครับไอเอาอีกแล้วครับ กินข้ามือเลยครับกินข้ามือเลย อุ้ยบ่อยู่ครับบ่อยู่ สิได้เปลี่ยนหมากเบ็ดได้นี่ หมากเบ็ดเก่าครับบ่ได้เปลี่ยน บ่อยู่ครับบ่อยู่ ปลากินใส่น้อยๆครับบ่ต้องใส่หลาย โอ้ดึงไปเลย โอ้สวยครับสวยสวยสวย โอ้ย บ่ได้ยักเบ็ดไม่เด่น <laughs> ผาดสองแล้วครับ ผาดสองแล้วผาดสองแล้ว โอ้ เด้อพี่น้องเอ้ย ไอ้เอาอยู่แล้วครับ โอ้หลุดเห็นปลากินใน กินบ่คักครับ ปลากินน้อย ปลากินน้อยปลากินน้อย ปลากินมินครับ กินบ่เต็มปากนะครับ กินข้ามือเลยนะครับกอดข้ามือเลย อยู่แล้วครับอยู่แล้วอยู่แล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว อ้าว เออ สวยครับสวย ครับมาแล้วมาแล้ว อุ้ยหลุด โอ้ย ปลามันกินน้อยครับ หลุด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  โอ้พลาดหลายแหละครับ3-4 ตัวละ มาครับมาอีกแล้วโอ้หลุดกินหน่อย ปลากินมินครับผม โอ้ยบ่อยู่ครับ
ยังบ่ได้อ้อย
ยังบ่ได้อ้อยบ่ได้หยังเลยครับนี่ บ่ได้อ้อยบ่ได้หยังเลยครับเลือดยังบ่ได้เทพอแอะเลยนะครับ เล่นกล้องมันทำงานบ่ ผมก็บ่ได้เบิ่งคือกันจักกล้องทำงานบ่ทำงาน มันเป็นตัวเลขขึ้นบ่ โอ้โห ตัวเลขมันขึ้นบ่อยู่หน้าจอ คำเจ้าหน่อยสิได้ถอดกล่องครับโอ้โหมาแล้วครับ นี่ครับ ผู้เหลื่อมตัวสวยได้ครับอัน เหลื่อมตัวสวยได้ครับเหลื่อมตัวสวยได้บัด มัน ดู เรียบร้อย มาแล้วครับกินข้ามือเลยครับ ยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด มาแล้วครับมาอีกแล้ว กินข้ามือเลยครับกินข้ามือเลย นะครับเอาอีกแล้วครับ โอ้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้เด้อครับเด้อ ไปสนใจเหยื่อก็ติดต่อได้ครับเฮ็ดทีละบ่หลาย เหยื่อหมัก Yaytong เพราะว่าบ่ได้ใส่ เครื่องไม้เครื่องมือเฮ็ดนะครับทำมือเองล้วนๆทั้งหมดเลยนะครับ ใส่มือตำใส่มือฝักทั้งหมดเลยนะครับเฮ็ดรอบนึงได้ทีละบ่หลายครับ บ่ได้เฮ็ดเน้นปริมาณหลาย บ่ได้ทำหลาย แต่ขอให้คุณภาพครับ ตกได้ทุกรูปแบบก็ลงเรือลงหยังก็ได้หมดครับ น้ำแห้งน้ำคอย แต่เหยื่อมัน โดนแดดหลายๆมีอาการเหลว เราก็สามารถ แช่เย็นไว้ก็ได้ครับเพื่อจะให้มันแข็งตัวหรือว่าบางคน น้ำแห้งหลายก็สามารถไปเติมนุ่นเติมนี้ได้ครับ ได้หมดเลยครับมันแล้วแต่น้ำแล้วแต่เนี่ยครับ พอผมก็จะเฮ็ดเป็นสูตรกลางๆรวมๆไป เพราะว่าย่านน้ำในแต่ละพื้นที่มันบ่คือกันนะครับ แต่ว่ามีโตเป็นโดนแน่นอนครับ นะครับ ลงโดนี่กินโดนี่ครับ น้อยใหญ่ผสมกันไปครับผม ลงโดนี่กินโดนี่ครับผม เบิ่งเด้ครับ ลงโดนี่กินโดนี่ครับ กลับมาอีกแล้ว โอ้ สุดยอด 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 อันนี้ยังบ่ได้ลงไปข้างล่างเลยเด้อครับนี่ กดมองน้ำไหลข้างล่าง นี่มีแต่ปลาค้างอยู่เทิงปูนนะครับ โอ้ สวย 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 โอ้ย นี่นะครับ มาแล้วครับ กินทุกเหยื่อครับ กินทุกเหยื่อที่ลงครับ เริ่มมืดแล้ว จังใดก็ฝากติดตามกำลังใจนะครับ อู้ อยู่เลย กินเลยครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจทีมงานได้เด้อครับ อยู่แล้วครับนี่ ยอด ยอด ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ขอบคุณครับ